สวัสดีแฟนเพจนะครับมาเจอผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้มาเจอกันวันอาทิตย์ที่ 28 พฤษภาคมนะครับก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์รายการมวยตู้นะครับก็ไปเริ่มที่รายการมวยไทย7สีนะครับมาตอนบ่าย 2:30นะครับทางช่อง 7นะครับคู่ที่1นะครับก็เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 22 รอบ 4 คนสุดท้ายนะครับหรือว่ารอบรองนะครับก้องภพวอสุขสันต์นะครับวันนี้ก็ เจอกับเจ้า <coughs> เพชรลีลาเอ็มยูเดนนะครับราคาอยู่ที่ก้องภพ 21นะครับราคาก้องภพ 21ก็ชก117นะครับก้องภพเนี่ยมวยจากเพชรบูรณ์นะครับซ้อมวอสุขสันต์นะครับประเภทมวยขวาฝีมือดีนะครับหมัดหนักศอกอันตรายนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวเต็งเลยนะผลงานนะครับก็มีชนะสิงห์ฉลามนะครับชนะก้องชัยวัฒน์แล้วก็ชนะเจ้ายิ้มสยามและก็ไปชนะน็อกยกที่4เฉลิมชัยนะครับก็4ไฟหลังเนี่ยชนะรวดเลยขณะที่คู่ชกนะครับเพชรลีลาเอ็มยูเดนนะครับเมื่อเช้าก็มา 117.2 นะครับลดไป 0.2 นะครับมวยจากกระบี่นะครับซ้อม FA Group นะครับมวยเตี้ยสั้นนะครับฝีมือเตะหนักต่อยแรงนะครับเป็นตัวที่มาสอดแทรกทำเซอร์ไพรส์ได้เหมือนกันนะครับตัวนี้ผลงานไฟล่าสุดก็ชนะน็อกยกที่2เจ้าพรพิทักษ์นะครับก่อนหน้านี้ก็แพ้เวนอมนะครับและก็ไปชนะน็อกยกที่2เจ้าเด่นพยัคฆ์นะครับคู่นี้ยังชอบไปที่เจ้าก้องภพนะครับก้องภพดูได้เปรียบรูปร่างด้วยชอบไปที่ก้องภพนะครับส่วนคู่ที่2นะครับก็เป็นมวยรอบครั้งที่2รอบ4เหมือนกันนะครับเวนอมลักกี้บันเทิงนะครับ <coughs> วันนี้เจอกับก้องชัยวัฒน์สอเดชพันธ์นะครับก้องชัยวัฒน์เนี่ยสูงยาวเหลือเกินราคาเรทอยู่ที่เวนอมต่อ 11.8 นะครับเวนอมมา 119.2 ลดไป 2.2 นะครับมวยจากสงขลานะครับสมเกียรติเพชรนะครับอยู่กับทีมงานคนจัดเลยก็เป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือดีนะครับออกอาวุธคล่องแคล่วว่องไว ผลงานมีชนะเพชรลีลานะครับชนะน็อกยกที่2เจ้าพรพิทักษ์นะครับและก็ชนะฤทธิชัยชนะเพชรเอกชนะสเตฟานและก็ชนะชัดชาติโอ้ย้อนไป6ไฟหลังเนี่ยชนะรวดเลยขณะที่ก้องชัยวัฒน์นะครับมวยจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับซ้อมสอเดชพันธ์ประเภทสูงยาวครับตัวนี้ เรื่อยๆมาเรียงๆเลยนะผลงานก็มีชนะสิงห์ฉลามนะครับพลิกชนะเลยก่อนหน้านี้ก็ชนะยิ้มสยามแล้วก็ไปแพ้ก้องภพนะครับคู่นี้ชอบไปที่เวนอมนะครับเวนอมเพชรเกียรติเพชรหรือว่าเวนอมลักกี้บันเทิงนะครับส่วนคู่รองครับเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรนะครับวันนี้ <coughs> เจอกับเจ้าแหลมสิงห์สอเดชพันธ์นะครับราคาอยู่ที่เพชรวิเศษต่อ 11-8 นะครับเพชรวิเศษเนี่ยมวยจากมหาสารคามนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานเกียรติเพชรนะครับก็เป็นเพชรมวยฝีมือครับคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วแล้วก็เป็นเพชรวิเศษที่เคยเอาชนะมานะครับผลงานเพชรวิเศษเนี่ยไฟล่าสุดก็มีแพ้สมิงแดงนะครับก่อนหน้านี้ก็เสมอสมิงแดงและก็ไปแพ้เพชรลำพูนนะครับขณะที่คู่ชกนะครับแหลมสิงห์สอเดชพันธ์ <coughs> ก็ซ้อมสอเดชพันธ์นะครับมวยจากนครศรีธรรมราชนะครับประเภทมวยเข่านะครับมวยเข่าบู๊ดุดันนะครับปลายๆเนี่ยแข็งแรงเลยผลงานก็มีชนะยอดมีชัยนะครับยอดชนะน็อกยกที่2ชนะน็อกยกที่2ยอดสุริยา และก็ไปชนะน็อกยกที่3จงสนั่นนะครับช่วงหลังสดมากๆนะครับแหลมสิงห์คู่นี้ออกรองนะครับ ออกรองไปที่แหลมสิงห์นะครับเคยแพ้มาวันนี้น่าจะมาเอาคืนได้นะครับส่วนคู่เอกนะครับเป็นการป้องกันแชมป์112 ปอนด์ของเจ้าเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินนะครับวันนี้เจอกับคู่ปรับเก่าพยัคฆ์แดนใต้หรือว่าเจ้าก้องเมธี ศักดิ์รุ่งเรืองเดิมนะครับก็เคยเสมอกันมา วันนี้ก็มีเข็มขัดแชมป์112 เป็นเดิมพันนะครับไปดูเพชรบ้านไร่นะครับก็มวยจากพัทลุงนะครับซ้อมสิงห์มาวินอยู่กับทีมงานเซียนหนึ่งนะครับก็มวยเข่านะครับสูงยาวเข่าแหลมเจ้าของแชมป์นะผลงานก็มีชนะสแกงามนะครับแพ้ขุนศึกเล็ก และก็ไปเสมอพยัคฆ์แดนเหนือ หรือว่าเจ้าพยัคฆ์แดนใต้นี่แหละครับก่อนหน้านี้ก็ใช้พยัคฆ์แดนเหนือ ล่าสุดมาเปลี่ยนเป็นพยัคฆ์แดนใต้นะครับหรือว่าชื่อเดิมก็เจ้าก้องเมธี และก็ไป ชนะเจ้าสุดหล่อนะครับนี่คือผลงานของเจ้า เพชรบ้านไร่นะครับขณะที่พยัคฆ์แดนใต้หรือว่าพยัคฆ์แดนเหนือมวยจาก อุบลนะครับซ้อมเฟียสปทุมก็ อดีตแชมป์ <coughs> รุ่นฟลายเวทประเทศไทยนะครับรุ่นมินิฟลายเวทประเทศไทย ก็เป็นมวยขวานะครับฝีมือจัดเลย ก็ผลงานนะครับก็มี ชนะน็อกยกที่ 3 ยอดกล้านะครับเสมอกระดูกเหล็กและก็เสมอเพชรบ้านไร่นะครับเสมอกันมา วันนี้ให้ชอบยังชอบไปที่พยัคฆ์แดนใต้นะครับฝีมือหลากหลายกว่า แต่ต้องขยันหน่อยวันนี้มีโอกาสชนะนะครับนี่คือมวยชอบผมวันนี้นะครับช่อง 7